بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันนะครับสำหรับบทเรียนนะครับที่เกี่ยวข้องกับวิชาความรู้และจรรยามารยาทของผู้รู้นะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้เป็นบทเรียนสุดท้ายนะครับสำหรับการเรียนรู้นะครับจากหนังสือของเชคอับดุลอาซีซอิบนุบาซรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาในตำราที่มีชื่อว่าอัลอิลมุวะอัคลากุอะฮลิฮีนะครับวันนี้เป็นบทเรียนสุดท้ายนะครับเชคอับดุลอาซีซอิบนบาซรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวในช่วงสุดท้ายของหนังสือของท่านบอกว่า วะอัสอัลุลลอฮะอัซซะวะญัลลบิอัสมาอิฮิลฮุสนาวะซิฟาติฮิลอุลานะครับเชคบอกว่าและฉันขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮ์ด้วยกับพระนาม นะครับอันไพเราะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอันนี้เป็นลักษณะของบรรดานักวิชาการเป็นลักษณะของผู้รู้ของคนที่มีอีมานนะครับท่านจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนเริ่มต้นการสอนและจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนท้ายสุดของการสอนนะครับซึ่งเป็นมารยาทที่ดีและเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราควรจะต้องรักษาและปฏิบัตินะครับและในดุอาบทนี้ที่เชคบินบาซรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นั้นก็เป็นการขอดุอาต่ออัลลอฮ์โดยการใช้ตะวัสซุลนะครับหรือการใช้สื่อกลางในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์และการใช้สื่อกลางที่ศาสนาอนุญาตนั้นหนึ่งใน ลักษณะที่ศาสนาอนุญาตก็คือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการใช้พระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในการขอใช่ไหมครับเชคจึงบอกว่าขอต่ออัลลอฮ์ด้วยกับพระนามอันไพเราะของพระองค์และคุณลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัยยูวัฟฟิกนะวะอียากุมอิลามายุรฎีฮิวะอัยยุศลิฮะกุลูบะนาวะอามาละนาญะมีอาฉันขอให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ทรงช่วยเหลือได้ทรงเมตตาได้ทรงให้ความสำเร็จแก่พวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกท่านก็คือคนที่เป็นนักศึกษาคนที่อ่านหนังสือของท่านคนที่ได้เรียนตำราของท่านนะครับให้ได้รับกับสิ่งที่ดีงามทำแล้วทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอพระทัยและขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงปรับปรุงหัวใจของพวกเราปรับปรุงการงานของพวกเราทั้งหมดนะครับอินชาอัลลอฮ์ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่เชคบินบาซท่านได้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ลูกศิษย์ของท่านคนที่ได้เรียนตำรับตำราเล่มนี้นะครับวะอัยยะญะอะลานาวะอียากุมฮุดาตันมุฮตะดีนและขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้พวกเราเนี่ยและพวกท่านก็คือคนที่ได้เรียนหนังสือตำราเล่มนี้นะครับและคนที่ได้รับประโยชน์จากตำราเล่มนี้เนี่ยขออัลลอฮ์ให้พวกท่านเนี่ยได้เป็นผู้ที่ชี้ทางนำฮุดาตเป็นคำพหูพจน์ของคำว่าฮาดีนะครับแปลว่าขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาทำให้พวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่ ได้รับทางนำใช่ไหมครับเป็นผู้ที่ชี้ทางนำให้แก่ผู้อื่นฮาดีใช่ไหมครับฮุดาตันมุฮตะดีนและผู้ที่ได้รับกับทางนำโดยเถิดวะซอลิฮีนมุสลิฮีนและให้พวกเราเป็นคนที่ดีและเป็นคนที่ปรับปรุงคนอื่นให้ดียิ่งขึ้นด้วยเถิดกะมาอัสอะลุฮุซุบฮานะอัยันซุรดีนะฮูและข้าพระองค์ก็คือเชคบินบาซและข้าพระองค์ก็วิงวอนขอต่อพระองค์ขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงช่วยเหลือศาสนาของพระองค์ด้วยเถิดวะยะลีกะลิมะตะและขอพระองค์ได้โปรดทำให้ ถ้อยคำของพระองค์ดำรัสของพระองค์นั้นสูงส่งด้วยเถิดนะครับก็คือกะลามุลลอฮ์นั้นหมายถึงอัลกุรอานนะครับบทบัญญัติของอัลลอฮ์คำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ตะอาลาให้สูงส่งด้วยเถิดวะยุวัฟฟิกะ วุลาตะอัมริลมุสลิมีนลิกุลลิมาฟิฮิริฎาฮุวะศอลาฮิลอิบาดิวัลบิลาดนะครับและขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงช่วยเหลือให้ผู้นำมุสลิมนะครับให้แก่บรรดาผู้นำมุสลิมให้พวกเขาได้กระทำในสิ่งที่ทำไปแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงพอพระทัยและทำไปแล้วมันเกิดความดีงามและเป็นสิ่งที่ดีแก่บรรดาปวงบ่าวของพระองค์และประเทศเหล่านั้นดินแดนเหล่านั้นด้วยเถิดวะอายุสลิฮะละฮุมุลบิตานะและขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงปรับปรุงสิ่งที่อยู่ภายในใจของบรรดาผู้ปกครองเหล่านั้นปรับปรุงสิ่งที่อยู่ลับตาคนของบรรดาผู้ปกครองเหล่านั้นวะอายามุนนะอะลัยฮิมบิตะฮกีมิชะรีอะติลลาฮิบัยนะอิบาดีวัตตะฮะกุมอิลัยฮาและขออัลลอฮ์ตะอาลาได้โปรดเมตตาให้บรรดาผู้ปกครองเหล่านั้นได้ใช้การตัดสินนะครับโดยการหรือใช้กฎหมายบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เกิดข้อพิพาทเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นหรือการใช้ชีวิตนะครับหรือการดำรงอยู่ของคนในไม่ว่าจะบ้านเมืองใดก็ตามขอให้พวกเขาใช้บทบัญญัติอิสลามตัดสินด้วยกับบทบัญญัติอิสลามเวลาเกิดปัญหาให้ใช้บทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะนับ นะครับวะนับซิมาคอละฟะฮาและให้ออกห่างจากสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับสิ่งที่ขัดแย้งกับบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเถิดนะครับนี่เป็นดุอาของเชคบินบาซรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับเชคได้กล่าวต่อในตอนท้ายบอกว่าอัมมันอุลูมุลอุครอนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความบทเรียนที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะ9บทเรียนด้วยกันเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ วิชาศาสนานะครับบทบัญญัติของศาสนานะครับเชคจึงบอกว่าส่วนวิชาอื่นๆเพราะหัวข้อหนังสือเล่มนี้คืออะไรพี่น้องอัลอิลมุใช่ไหมครับความรู้วิชาความรู้และเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าคำว่าอัลอิลมุในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงวิชาศาสนาใช่ไหมครับกอลัลลอฮ์กอลรอซูลุฮูสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานสิ่งที่อยู่ในซุนนะห์ของท่านรอซูลและสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจในบทบัญญัติของศาสนานั่นคือสิ่งที่ เป็นจุดมุ่งหมายของตำราเล่มนี้แต่เชคพูดบอกว่าส่วนวิชาอื่นๆวิชาความรู้ในด้านอื่นๆฟะละฮาชะนุนอาคอรนะครับแต่ละแขนงก็มีความสำคัญนะครับที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นมินัสติครอจินมาอาดินไม่ว่าจะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการขุดเห็นไหมครับการขุดเอาแร่ธาตุออกมาเนี่ยเราจะขุดมันออกมายังไงน้ำมันปิโตรเลียมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นขุดหาทองคำเราจะทำยังไงมีการเรียนรู้ไหมมีวิชาและการเรียนรู้ในเรื่องเหล่านั้นวะชูอูนิซซิรออะติวัลฟัลลาฮะนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรเป็นเรื่องของการเพาะปลูกเรื่องของการเก็บเกี่ยวพืชผลเรื่องของการทำไร่ทำสวนทำนาใช่ไหมครับวะซาอิริอันวาอัสซินาอาตินนาฟิอะห์แล้วก็การผลิตอุตสาหกรรมในแขนงต่างๆที่เป็นประโยชน์เนี่ยนี่คือสิ่งเป็นความรู้ที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับวะกัดยะญิบุมินฮามา ยะฮตาจุฮูอัลมุสลิมูนเชคบอกว่าสิ่งเหล่านั้นที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยในบางสิ่งนั้นเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่มุสลิมจะต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นวะยะกูนุฟัรฎกิฟายะตันวะยะกูนุฟัรฎกิฟายะตันฉะนั้นการเรียนรู้ในวิชาที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับจะนับว่าเป็นฟัรดุกิฟายะห์แปลว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมกลุ่มหนึ่งไม่ใช่มุสลิมทั้งหมดในทั้งบ้านทั้งเมืองเรียนแต่เรื่องของดุนยาเรื่องของสามัญไม่ใช่พี่น้องหากว่าในบ้านเมืองนั้นนะครับ เป็นดินแดนมุสลิมไม่มีคนที่สามารถที่จะเรียนรู้ไม่มีคนที่สามารถที่จะรู้ในเรื่องเหล่านั้นได้ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นมันเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์กับมุสลิมใช่ไหมครับกับคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนนั้นก็จำเป็นนะครับเป็นฟัรดุกิฟายะห์แปลว่าเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งเรียนแล้วรู้แล้วก็คนอื่นก็ไม่มีบาปแต่อย่างใดก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องนั้นนะครับวะลิวะลียิลอัมริฟีฮาอัยยะมุรบิมายะฮตาจุฮุลมุสลิมูนฉะนั้นคนที่เป็นผู้ปกครองก็จะต้องสั่งใช้ให้นะครับสั่งใช้หรือออกคำสั่งให้มีมุสลิมบางส่วนได้เรียนรู้เพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันในดินแดนของมุสลิมณประเทศนั้นๆเพื่อมันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในดินแดนนั้นวะยุซาอิดุอะฮละฮาฟีซาลิกและผู้เป็นผู้ปกครองก็จะต้องคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนแก่คนที่เรียนรู้นะครับในวิชาการที่เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดประโยชน์ในดุนยาเหล่านั้นไอบิมายุอีนุฮุมอะลานัฟอิลมุสลิมีนหมายความว่าอะไรประโยคนี้หมายความว่าผู้ปกครองผู้นำจะต้องให้การช่วยเหลือสนับสนุนคนที่ศึกษาเล่าเรียนในสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเพื่อที่เขาจะได้นำความรู้ที่เขาได้รับมาทำให้เกิดประโยชน์แก่บรรดามุสลิมวัลอิอดาดิลิอาดูวิฮิมและยังนับว่าเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการ ป้องกันตนเองจากศัตรูและเป็นการปกป้องตนเองจากศัตรูและเป็นการปกป้องประเทศให้พ้นจากการรุกรานจากศัตรูนั่นเองนะครับฉะนั้นวิชาทางสามัญทางโลกดุนยาเนี่ยหากว่าอยู่ในดินแดนของมุสลิมแล้วเนี่ยวิชาเหล่านั้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้แต่ไม่ใช่เป็นความจำเป็นสำหรับทุกคนเพียงแค่คนบางส่วนเพียงเท่านั้นเชคจึงบอกว่าเป็นฟัรดุกิฟายะห์นะครับและเชคว่ายังไงพี่น้องวะอะลาฮัซบินียะติลอับดิตะกูนุอะมาลุ ฉะนั้น เชคบอกว่าเวลาที่เราเรียนวิชาการเหล่านั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมีเจตนาเช่นใดใช่ไหมครับในการปฏิบัติของเราในการเรียนรู้ของเราเรียนรู้มาแล้วเราจะเอามาปฏิบัติเนี่ยเราจะนำมาใช้ประโยชน์เนี่ยเรามีเจตนาแบบไหนหากว่าเราเจตนาที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นอิบาดะตันลิลลาฮิอัซซะวะญัลละเมื่อเราเจตนาดีการเรียนรู้ในเรื่องที่มันจะทำให้มุสลิมได้รับผลประโยชน์หรือสร้างสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมเนี่ยนั่นก็เป็นอิบาดะห์นะครับมะตะศอละฮัตอันนียะเมื่อเรามีเจตนาที่ดีวะคอลซัตลิลลาห์และเป็นเจตนาที่เรียนรู้และสร้างประโยชน์และสร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นเนี่ยเรา เรียนรู้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมจะได้ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมการเจตนาที่ดีของเรานั้นก็เป็นความดีงามใช่ไหมครับเมื่อเราเจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิดาฟะอะละฮะบิดูนียะตินกานัตมินัลมุบาฮัตแต่ถ้าหากว่าวิชาสามัญที่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยใช่ไหมครับเราเรียนรู้โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์นะไม่ได้ตั้งเจตนาเลยว่าฉันเรียนรู้แล้วฉันจะได้นำวิชาตรงนี้มาใช้ในการเผยแผ่เพื่อที่จะคนจะได้เรียนจะได้รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่พวกเขาในการใช้ชีวิตในดุนยาของพวกเขาเนี่ย เราไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นเนี่ยเช็คว่ายังไงพี่น้องการเรียนรู้ของเรามันก็จะเป็นเรื่องอนุมัติเฉยๆแปลว่าเรียนได้ นะครับมินันมุบาฮัตมุบาฮ์แปลว่าสิ่งที่อนุมัติให้ทำได้ใช่ไหมครับก็จะไม่เป็นอิบาดะห์แต่อย่างใดอานีอันวาอิศซินาอาตินมุบาฮะเชคหมายถึงอะไรเชคหมายถึงวิชาที่เราเรียนรู้เนี่ยเช่นอะไรเช่น วิธีการเรื่องของการผลิตใช่ไหมครับเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆอุตสาหกรรมที่ศาสนาอนุญาตนะไม่ใช่อุตสาหกรรมที่ศาสนาห้าม แต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเช่นการวิธีการผลิตเหล้า เห็นไหมยกตัวอย่างการผลิตเหล้าอันนี้เป็นของฮารอมใช่ไหมครับแต่เช่นการผลิตอะไรพี่น้องสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมุสลิมเช่นการผลิตรถยนต์ใช่ไหมครับสิ่งเหล่านั้นมันเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองของมุสลิมใช่ไหมครับหากว่าไม่มีใครเรียนหากว่ามีการเรียนรู้แล้วและสามารถที่จะนำมา สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมมุสลิมได้ใช่ไหมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องมุบาห์นะครับวะอิสติครอจิลมะอาดินหรือการขุดปิโตรเลียมนะครับการขุดหาก๊าซธรรมชาติจะต้องเรียนรู้ใช่ไหมเพื่อที่จะได้รับประโยชน์คนในบ้านเมืองนั้นได้รับประโยชน์วะซิรออะติวัลฟัลลาฮะนะครับและก็การเพาะปลูกนะครับและเรื่องของการทำสวนทำไร่ทำนาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเรียนรู้หากว่าเรามีเจตนาที่ดีเนี่ยเราจะได้รับผลบุญนั่นคืออิบาดะห์แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีเจตนาว่าเราเรียนรู้เพื่ออัลลอฮ์นะ ไม่ได้เรียนรู้เพื่ออัลลอฮ์นะนั่นก็เป็นเรื่องของมุบาห์เฉยๆหากว่าสิ่งที่เรียนนั้นเป็นเรื่องที่ศาสนาอนุมัติให้เรียนได้และสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นเรื่องมุบาห์นะครับวะกุลลุฮาอุมูรุนมัตลูบะมะวะมะอะศอลาฮันนียะตะกูนุอิบาดะห์สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องมีคนรู้และจะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับโดยที่การเรียนรู้ในวิชาเหล่านั้นก็จะต้องมีเจตนาที่ดีด้วยเมื่อเรามีเจตนาที่ดีในการเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นการเรียนรู้ของเราเนี่ยนะการงานของเรามันก็จะเป็นอิบาดะห์วะมะอะคุลูวิฮามินซาลิกตะกูนุอุมูรันมุบาฮะตันแต่ถ้าหากว่าเราเรียนรู้โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาที่ดีเพื่ออัลลอฮ์แล้วมันก็จะเป็นเรื่องมุบาห์เรื่องที่อนุมัติเฉยๆใช่ไหมครับวะกัตตะกูนุฟัรฎกิฟายะตัน ฟีบะฟัรฎกิฟายะตินฟีบะดินอะฮยานแต่ในบางครั้งการเรียนรู้ในบางวิชา ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดุนยานั้นนับว่าเป็นฟัรดุกิฟายะแปลว่าจำเป็นสำหรับคนกลุ่มหนึ่งในสังคมในบางกรณีฟีบะดินอะฮยานอิซาดะอะติลฮาจะอิลัยฮาเมื่อความต้องการในสังคมมันมีมากและจำเป็นที่จะต้องหาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าววะวะญะบะอะลาวะลียิลอัมรอัยยัลซะมะบิซาลิกะมันฮุวะอะฮลุลละฮาจำเป็นที่ผู้ปกครองจะต้องใช้ ใช่ไหมจะต้องออกคำสั่งให้ใครที่มีความเหมาะสม ในการที่จะเรียนรู้หรือทำงานในเรื่องดังกล่าวไม่ใช่ทุกคนนะที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของสามัญเรื่องของดุนยาแต่คนที่เหมาะสมหากว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ประโยชน์ในเรื่องเหล่านั้นฟาฮิยะอุมูรุนละฮาชะนุฮาฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญหากว่าในสังคมนั้นจำเป็นที่จะต้องมีคนที่มีความรู้และมีความเข้าใจและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวก็นับว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากวะละฮะอะฮวาลุฮะอัดดาอิยะติอิลัยฮาและหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สังคมหรือประเทศนั้น จำเป็นที่จะต้องหาคนที่มีความรู้เรื่องนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องให้คนไปเรียนรู้เพื่อที่จะได้กลับมาพัฒนากลับมาทำงานในเรื่องดังกล่าวตามสภาพของบ้านเมืองนั้นๆวะตัคตะลิฟุบิฮัสบินนียะและแต่ละคนก็จะได้รับผลที่แตกต่างกันอันเนื่องมาจากความตั้งใจหรือการเจตนารมณ์ของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนั่นเองวะบิฮัสบินฮาจะและก็จะแตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของคนในสังคมนั้นมีมากน้อยเพียงใดนะครับอัมมาอิลมุชชะรอีฟะลาบุดดะมินฮุอันนี้คือเรื่องของดุนยา ใช่ไหมครับเรื่องของดุนยาหากว่าจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้หากว่าจำเป็นที่จะต้องหาคนที่มีความรู้ความเข้าใจความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นหากว่าดินแดนนั้นจะต้องใช้คนที่มีความสามารถในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการเฉพาะในการพัฒนาบ้านเมืองแล้ววิชาความรู้ในเรื่องดุนยาในบางครั้งจำเป็นเป็นฟัรดุกิฟายะห์ใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาของคนคนนั้นแต่เชคบอกหากว่าเป็นวิชาศาสนาฟะลาบุดดะมินฮุจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เป็นนับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้วัลลอฮุคอละกัสซะกะลัยแปลว่ามนุษย์ทุกคนมุสลิมทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้เข้าใจศาสนา และอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงสร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออะไรพี่น้องลิยะบูดูฮูเพื่อที่จะให้พวกเขาเคารพสักการะต่ออัลลอฮฺวะลิยัตตะกูฮูและเพื่อที่พวกเขาจะได้ยำเกรงเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺ ออกห่างจากข้อห้ามของพระองค์วะลาซะบีละอิลาฮาซาอิลลาบิอิลมิชชะรอีและจะไม่มีหนทางใดที่จะทำให้เราสามารถที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์และเกรงกลัวอัลลอฮ์ได้นอกจาก การที่เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในบทบัญญัติศาสนานะครับอิลมิลกิตาบิวัสซุนนะติกะมาตะกัดดัมนั่นคือความรู้ความเข้าใจในอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่เราได้พูดกันมาก่อนหน้านี้ฟะอะลาตอลบะติลอิลมิอัตตะฟักฟิดดีนเชคบอกว่าดังนั้นคนที่เป็นนักศึกษาวิชาศาสนาจำเป็นที่คนเหล่านั้นจะต้องหาความเข้าใจในศาสนาวะตะอัลลุมอะห์กามัลลอฮ์และจะต้องเรียนรู้บทบัญญัติของอัลลอฮ์ใช่ไหมครับวัตตะบัสซุรฟีซาลิกจะต้องหาความเข้าใจหาความกระจ่างในเรื่องเหล่านั้นวะมะอริฟะตุลอะกีดะติสซะลฟียะติศศอฮีหะติลลตีซาระอะลัยฮะรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจะต้องรู้ถึงหลักความเชื่อมั่นหลักอะกีดะห์ซะลฟียะห์แปลว่าหลักความเชื่อมั่นของบรรดาบรรพชนของคนในยุคสมัยแรกเป็นหลักความเชื่อมั่นที่ถูกต้องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เชื่อมั่นแบบนั้นได้ยึดมั่นแบบนั้นใช่ไหมครับวะศอฮาบะติฮิวะศอฮาบะตุฮูรอฎิยัลลอฮุอันฮุมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลก็มีความเชื่อ เช่นนั้นวะซาระอะลัยฮะอัตบาอุฮุมบิอิห์ซานินและบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์หมายถึงบรรดาตาบีอีนคือคนที่มาหลังจากยุคซอฮาบะห์และบรรดาอัตบะอตตาบีนก็เจริญรอยตามมีหลักความเชื่อมั่นมีหลักอะกีดะห์เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์และเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเรื่องของอะไรวะฮิยัลอีมานุบิลลาฮิวะรุซุลิฮินั่นคือการอีมานต่ออัลลอฮ์และอีมานต่อบรรดารอซูลวัลอีมานุบิอัสมาอิลลาฮิวะซิฟาติฮิและการอีมานศรัทธาต่อพระนามอันไพเราะของอัลลอฮ์และคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์วะอิมรอรุฮากะมาจาอัตอะลันวัจฮิลลซียะลีกุบิลลาห์และเราจะต้องยอมรับ ยอมรับและศรัทธาเชื่อมั่นใช่ไหมครับให้ความหมายตามสิ่งที่ปรากฏตามความหมายของพระนามและคุณลักษณะที่ปรากฏนะครับที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามินฆอยริตะฮรีฟินโดยไม่มีการบิดเบือน เวลาศรัทธาต่อพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์เชคบอกว่าโดยที่จะต้องไม่บิดเบือนเพราะนี่คือแนวทางของท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบิอีนและบรรดาอัตบะอ์ตาบิอีนนะครับโดยเฉพาะยิ่งบรรดาอาอิมมะห์อิหม่ามทั้งสี่นะอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามชาฟีท่านอิหม่ามอะห์มัดเราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยมีความเชื่อเช่นนี้นะครับ ศรัทธาต่อพระนามของอัลลอฮ์และคุณลักษณะของพระองค์เนี่ยมินฆอยริตะฮรีฟินโดยไม่มีการบิดเบือนวะลาตะอาตีนและไม่มีการปฏิเสธไม่มีการทำลายความหมายและข้อเท็จจริงของพระนามและคุณลักษณะเหล่านั้นวะลาตักยีฟและไม่มีการบอกว่าเป็นลักษณะแบบนั้นลักษณะแบบนี้นะครับตักยีฟแปลว่าบอกให้รู้ถึงข้อเท็จจริงเพราะเราไม่รู้เราไม่เคยเห็นอัลลอฮ์และไม่มีสิ่งใดที่เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราจะไม่สามารถบอกได้ว่าอธิบายให้ชัดเจนได้ว่าคุณลักษณะนั้นที่แท้จริงเป็นเยี่ยงใดบรรดาซะละฟุสซอลิฮ์จึงไม่ตักยีฟ นะครับจึงไม่บอกว่าวิธีที่แท้จริงหรือลักษณะที่แท้จริงของคุณลักษณะนั้นๆเป็นเยี่ยงไรใช่ไหมครับ วะลาตัมซีนและจะต้องไม่มีการเปรียบเปยเปรียบเทียบว่าลักษณะของอัลลอฮ์เหมือนกับมนุษย์ของมนุษย์เหมือนกับอัลลอฮ์ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่แนวทางของซะละฟุสซอลิฮ์ไม่ใช่แนวทางของท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบิอีนหรือชาวซะละฟุสซอลิฮ์วะลาซิยาดะตินวะลานุกซอนและจะต้องไม่เพิ่มเติมอะไรขึ้นไปอีกใช่ไหมครับมีเท่าไรก็เชื่อเท่านั้นเพราะแต่เป็นเตากีฟียะห์แปลว่าหยุดอยู่เพียงเท่านั้นนั่นแหละสิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลายืนยันที่ท่านรอซูลยืนยันเราก็จะยืนยันตามนั้นศรัทธาตามนั้นนะครับวะลานุกซอนและจะต้องไม่ให้มันลดลงไปหมายความว่าสิ่งใดที่อัลลอฮฺและรอซูลบอกเอาไว้ก็จะต้องเชื่อและศรัทธาตามนั้นไม่ตัดทอนว่าเอาสิ่งนี้ฉันไม่รู้ฉันต้องตีความสิ่งนี้ฉันอย่างนู้นฉันอย่างนี้ไม่ได้พี่น้องใช่ไหมครับฉะนั้นนี่คือหลักความเชื่อมั่นของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ที่ถูกต้องนะไม่ใช่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของคนบางกลุ่มเชคบอกว่าฮาดะดะรจะอะห์ลุลอิลมิอะลัตตอรีกะติลลตีดะรจะอะลัยฮะอัรรุซุลและนี่แหละคือแนวทางของบรรดานักวิชาการบรรดาผู้รู้ที่ได้ดะรจะแปลว่ามัชาที่ได้เจริญรอยตามอยู่บนแนวทางที่บรรดารอซูลได้ถือปฏิบัติกันมาศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุฮุอะลัยฮิมอัจมะอีนนะครับ วะดะรจะอะลัยฮิอัศฮาบุฮุมวะอัตบาอะฮุมบิอิห์ซานและนี่แหละก็คือแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์และบรรดาอัตบะบรรดาตาบิอีนและบรรดาอัตบะตาบิอีนที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางของบรรดาซอฮาบะห์และของท่านรอซูลอย่างดีเป็นอย่างดีนั่นเองที่ได้ปฏิบัติตามแบบอย่างนี้ฟะนัสอัลุลลอฮะขอดุอาแล้วขอดุอาซ้ำอีกในตอนท้ายฟะนัสอัลุลลอฮะลิตอลบะติลอิลมิตเตาฟีกโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์พวกเราวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้ความสำเร็จ ให้ความสำเร็จแก่คนที่ศึกษาวิชาศาสนาด้วยเถิดขอดุอาให้ใครขอดุอาให้แก่นักศึกษาให้แก่พวกเราที่เรียนรู้ตำราของเชคบินบาสเนี่ยแล้วเชคบินบาสเป็นใครพี่น้อง นะเชคบินบาสเป็นหนึ่งในบรรดานักวิชาการที่มีความรู้ความเข้าใจในบทบัญญัติของอัลลอฮ์อย่างท่องแท้อย่างถูกต้องและเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาท่านยกเกียรติให้แก่ท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์พี่น้องเห็นไหมเชคบินขอดุอาให้แก่เรานะหากว่าเราเรียนรู้ตำราของเชคขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เราให้เราได้รับกับความสำเร็จวะอิยุอีนะฮุมอะลากุลลิมาฟีฮิริฎอและขออัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือบรรดานักวิชาการศาสนานักศึกษาวิชาศาสนาเนี่ยให้เขาได้ทำในสิ่งที่ทำไปแล้วจะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยในตัวคนเหล่านั้นวะอัยยะฮดียะบิฮิมุลอิบาดและขอให้คนเหล่านั้นสามารถที่จะชี้ทางนำให้แก่ผู้คนแปลว่าเมื่อเรียนรู้มีความรู้ความเข้าใจและจะได้สอนให้คนอื่นนะได้รับกับทางนำรู้สิ่งที่ดีงามและออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีวะยุสลิฮะบิฮิมุลอะฮวานและขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาให้บรรดานักศึกษาวิชาศาสนาเหล่านั้นหมายถึงเราด้วยเนี่ยให้เราเป็นหนึ่งในคนที่คอยปรับปรุงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมสิ่งที่ไม่ดีขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งและสาเหตุที่จะทำให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นได้รับการปรับปรุงแก้ไขนะครับอินนะฮูญัลละวะอะลาอะลากุลชัยอินกอดีรนี่เป็นตะวัสซุลแท้ที่จริงอัลลอฮ์พระองค์คือผู้ที่สามารถที่จะกระทำได้ในทุกๆสิ่งวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดและนี่ก็เป็นการให้ศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่เป็นมารยาทในการขอดุอาเริ่มกับศอลาวาตและก็จบด้วยกับการศอลาวาตต่อท่านรอซูลและเป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้ดุอาของเรานั้นได้รับการตอบรับนั่นเองวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดมุฮัมมัดอิบนุอับดุลลาห์วะรอซูลิฮิวะอะลาอาลิฮิ วะอัศฮาบิฮิวะอัตบาอิฮิบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนก็อัลฮัมดุลิลลาห์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่ก็นับว่า เป็นบทเรียนที่มีคุณค่านะครับเป็นตำราที่เชคอับดุลอาซีซอิบนบาซรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้สอนพวกเราไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับนั่นก็คืออัลอิลมุวะอัคลากุอะฮลิฮิแล้วก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าพี่น้องคงจะได้รับความรู้ไม่น้อยนะครับและขออัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นได้รับประโยชน์จากการเรียนหนังสือเล่มนี้และให้เรานั้นได้รับประโยชน์แล้วได้นำไปปฏิบัติและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องคนอื่นด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันอีกนะครับในบทเรียนต่อๆไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์